สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม เมื่อนี้คิดถึงคนต้นทางกับน้องโกโก้ ออกมาหาเลาะตีผึ่งมิ้มคือเก่าครับผม วันอาทิตย์ ไม่รู้สิไปไสคือกันล่ะครับ มาหาเลาะเบิง หมายเก่านี่นะครับ แต่ว่าสิข้ามไปไกลกว่าเก่าครับผม น้ำก็ขึ้นครับผมนี่น้ำคลองเต็มเลย มานี่ก็ ลองแวะเขามาเบิงหม่องเคยเห็นนี่แหละครับ เจอไหม
ไม่เจอ
ไม่มีเลยเหรอ ไปทางไหนเบิดเนาะ ใหญ่นี้เบิดแล้วแถวนี้เนาะ ไปครับผมไปต่อ ผมนี่แหละครับทั้งนี้ ครับผมขี่รถเลาะทางมานี่ ก็เจอแล้วครับห้างหนึ่งครับผมแต่ห้างบ่ใหญ่ดอกห้างน้อยๆห้างน้อยๆครับผม
นั่งหน่อยๆเด้อ แต่
เดี๋ยวสิถ่าย
อยู่ในน้ำ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> อยู่ในน้ำซ้ำครับผม
โอ้
เสียวเนี่ยใดๆเนาะปันนี้ นี่ครับผม เออมันตกมันตกเลยอย่าไปเลย
เฮ้ย มันเหยียบมังนี้เลย
มันจะตกมันจะตกตกไปบ่คุ้มเด้ จักน้ำมันยังแน่ดอกเว้ย โอ้มีน้ำไหมเนาะ
คล้ายๆมันถึงมาจับอ่ะ
คล้ายๆผึ้งไหมครับผม เห็นไหมครับ สวยอยู่ แต่ไม่มีน้ำดอกดูท่าทางแต่รังน่าจะสวยครับผม เออว่ะ รังนี่ขาวโบ๊ะเลยเดี๋ยวนี้
ขาวจั๊ว
รอสักครู่ครับผม ครับผม รังนี่ก็จะเอาเบิ้งครับ คือสิมีหั่งอยู่ดอกครับ แต่น้ำคือสิบ่มีครับผม
ลองดูลองดู
โอ้ยฝนตก มีน้ำไหบ่เนาะ โอ้ยรังแม่
อุ้ยขาวจั๊ว
บ่มีน้ำลูกมันถอดกินหมดแล้ว
เหรอ โอ้ย ว้า ระวังระวังระวัง โอ้
โอ้ยมันถอดจริงๆด้วยบ่มีเลยลูก
บ่มีเลยเหรอ โอ้ เสียดาย
นี่นะ
เออ
ปล่อยมันซะเนาะ
เออ
ให้มันกินให้มันกินคือเก่าไปหมองเก่าครับผม อู้เอาหญ้าพร้อมมีแต่น้ำ
บ่คุ้มครับ
บ่คุ้มบ่คุ้มตัวนี้
บ่คุ้มเลย
บ่คุ้มเลยจะมาตุกน้ำ อู้ ปิดเลย เจออีกแล้วครับผม เจออีกแล้วหนึ่งรังครับ
มีน้ำเหมือนเดิม
สวยๆคิดว่ารังนี่อยู่ไหน
เนี่ย
อยู่น้ำคือเก่า
แม่นแต่กะยื่นหมองนี้แล้วเอาได้อยู่ เอาได้อยู่เนี่ยเอาครีมตัด
โอ้รังนี่สวยครับผม
เนาะ น้ำนะ
รังนี่สวยรังนี่สวยครับ
ได้เท่ๆได้เว้ยเว้ยโคตรเท่
โอ้รังนี่สวยครับผม
จัดการเอาเลยบ่
มีน้ำไหมเนาะครับผมโอ้แม่มันออกมาแล้วลูกอย่าเข้าไปใกล้เด้ ท่านมีควันเด้ตาปิดเด้ ถอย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 จังหน่อย เดี๋ยวจุดธูปก่อน เอาควันใส่ก่อน สักครู่ครับผม ครับผม เดี๋ยวรังนี่จะเอาครับผม เอาควันใส่เบิ่งก่อนครับ โอ้รังนี่กันน้อยๆครับผม
อุ้ยขาวจั๊ว
บ่มีน้ำหรอกครับแต่ว่ารังใส่ได้ครับผม
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
โอ้รังขาวรังขาว
ใส่ได้ปะ
ได้
อุ้ยดังมันเหลืองเหลืองอยู่เริ่มเหลืองหรอ อุ้ยหังสวยเลย
รังสวยครับผม
สวยจัด
รังนี่สวยครับ
เอาได้อยู่
เอาง่ายกว่ารังที่แรกครับผมรังนี่ รังแรกกับตกน้ำครับผม
<laughs> อุ้ยบ่ข่อยมีน้ำเด้อ น้ำมันขึ้นบ่ข่อยถึง
เฮ้ยมันเพิ่งใส่น้ำด้วย
เหรอ
มีน้ำด้วยมีน้ำด้วย
โอ้ย
รังนี้มีน้ำด้วย รังนี้มีน้ำด้วยครับผม
อ๋อแล้วนี่มีน้ำด้วยครับ อือหือรังสวย
ถ้าฝนไม่ตกนี่โอ้โหคือจีแรมเลยนี่
ดูครับพี่น้อง
สวยไหมครับ
สวยสวย
สวยสวย
สวยสวยเลย บอส
ขยับไปนี่เนาะ ขยับไปไหนดี
โยนี่เลยหมองเกาอะ
มันจะตกน้ำไหม เอา
ตรงเนี้ย
เขย่าไว้นี่แล้วครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆนี่ละ
ให้มันสร้างฮัง
ให้มันเฮ็ดฮังไว้คือเก่าครับผม โอ้โห รังเต็มเลยอะ
อุ้ย สวยจัด
มีน้ำนิดนึงครับ
เบิ่งแม่ค่ะพี่น้อง โอ้ บินเต็มเลย ป๊อด
รังนี่เสร็จโกโก้แท้ครับผม
สวย เสร็จแท้ๆแล้ว
รังนี่เสร็จโกโก้แท้แน่นอนครับผม ไปกันต่อครับผม
ไปครับ ไปเลย
เจออีกแล้วครับผม รังหนึ่งครับ ใกล้ๆกันเลยครับผมนี่ ห่างกันประมาณ 5 เมตรครับผม นี่ครับ สงสัยได้เดินเข้ามาดูกันนี่ เจอแล้วครับผม
นี่นี่ หุ้ย ฮังใหญ่อยู่เด้อ นี่
นี่ครับผม อยู่ต่ำๆเลยครับ
เอาไงล่ะ
โอ้ย เฮ้ย แม่มแตก แม่มแตก เบาๆกัน เบาๆกัน
ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว
เบาๆกัน เบาๆกัน
แม่แตก แม่แตก
เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวจิถ่ายเบิ่งครับผม เอา
เหรอ
โอ้โห รังสวยอยู่ครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหม
เห็น เห็น เห็น
โอ้ รังสวยครับผม แต่น้ำไม่มีครับ
รังใหญ่อยู่
เพราะว่าฝนตกมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
เอาได้เนาะ
ได้ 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 เอาแต่รังมันเนี่ย
โอเค โอเค โอเค
เอารังให้โกโก้กินครับผม
<laughs>
มา ครับผม ขึ้นมาแล้วครับ
เมื่อกี้กล้องตัดครับพี่น้อง
รังสวยครับ รังสวย
มา
สวยๆเลยจ้า
อู้
ผานป่าโกโก้แล้วครับ
<laughs>
เขย่าไว้นี่เนาะ
เขย่าเลย บุ้ม
โอ้โห
อุ้ย น้อง ป๊อด
มีน้ำด้วย มีน้ำด้วย มีน้ำนิดนึงครับผม
อู้
สวยครับ รังเต็มเปี้ยเลยครับ ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ เหมือนรังก่อนเลย
สวยๆครับผม
ป๊อด เบิ่งแม่พี่น้อง เบิ่ง ไม่รู้ครับ โอ้โห
นี่นะ มันจะอยู่แถวนี้แหละ
หลายอยู่
ไปต่อครับผม
ไปครับ อร่อยครับ
โกโก้กินเลยครับ
อร่อย
สุดยอด มีน้ำด้วยนิดนึง กินน้ำด้วย ฉ่ำๆครับ รังน้อยๆ แต่น้ำสวยครับผม ไปต่อครับผม ครับผม เลาะมานี่ก็เจอคนเลี้ยงงัวครับผม คนเลี้ยงงัวบอกว่า ให้มาตีฮังนี่ครับ แกบอกว่าฮังน้อยๆ มันอยู่ต้นมะขามเทศครับ มาเจอแล้วครับผม
น้อยหม่องใดวะ
โอ้โห ดูรังยังใหญ่ แต่ว่าจะเอายังไงครับผม มันมีหนามครับ
น้อยหม่องใดก่อนนาย
อ๋อ ตัวฮังอย่างใหญ่เลยครับ ใหญ่แฮงครับรังนี่ แต่สิเอาแบบใดครับผม บ่สูงหรอกครับ แต่ว่าต้นมะขามเทศมันมีหนามครับ ฮังสวยด้วย ฮังงามๆเลย
หวานน่ะสิตึม
โอ้ แถวนี้มีหมากตำยานพร้อมเว้ย เหมือนบ้านนอกเขาเลยว่ะ
เนาะ
เออ
อ๋อ เป็นเขาควายเลย
โกโก้กินเป็นไหมหมากตำยาน
เป็น
เออว่ะ
เอาแจ่ว เอาแจ่วนำ
เนาะ
แซ่บ
สวยครับผมฮังนี่ โอ้ย งามคักครับ แต่สิเอาแบบใดบัดนี้ มีแต่หนามครับผม
เออ เสียวยังได้แล้วทีนี้
รอสักครู่ครับผม เดี๋ยวพิจารณาเบิ่งก่อน ว่าเขาบอกมาครับผม แกเห็นแกเอาไม่ได้ครับ ไม่สูงดอกว่าท่าน
แต่มันมีหนาม
มันมีหนามครับผม
หนามหลายครับพี่น้อง
โอ้ย ฮังใหญ่อย่างคักเลยครับ
คนเลี้ยงงัวเขาบอกว่าฮังหน่อยๆเนาะ แม่นบ่
เป็นว่าฮังน้อยๆ
มาเบิ่งฮังบักอย่างใหญ่เลย
เดี๋ยวผมเอาควันใส่ก่อนครับผม
ป๊าด อุ้ย ฮังเหลืองปุดเลยอะ
ฮังแก่แล้วมันโดน เออ หมากตำยานคือกันปะ
นั่นสิ คือบักเขาควายเนาะ นั่นเหรอ ออกสองทางเหมือนกัน
อ้าตัว หนามไหม
มาดูกัน
หนามหลายโพด
หลายโพดเหรอ
ปักมือเลย
เหรอ
มาอยู่ต้นหนามเนาะ
เบิ่งอยู่ อุ้ย แต่ฮังใหญ่อยู่เด้อ คุ้มบ่ ความคุ้มบ่ คุ้มบ่
บ่คุ้มก็ต้องคุ้มแล้วขึ้นมาล่ะ
เออ
จุดธูปไปแล้ว
ตัดเลยเด้อ
ตัดแล้วเด้อครับ
จับมือเดียวอีกบัดทีนี้ สวยแล้ว โอ้ย จับสองมือแล้ว ไป อ๋อ
โอ้ย
ได้บ่น่ะ
สุดยอดครับ สุดยอด
เอ้ย ยัง
ถูกไหม
โอ้ มาตอด
อย่าพัก ถอย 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 ถอยไปไกลๆหน่อย
ตอดเขา ตอดเขา ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว
ธูป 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 ลูก ธูป อย่าถิ่มธูปนะ
บ่ได้ทิ้ง บ่ได้ทิ้ง
เอาขึ้นมานี่นะ มา
เอา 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 เอา
มา มาแล้ว มาแล้ว เอาไปนั่งดัก มาแล้ว
เอา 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 ตอดเขา
ตอดใช้
ตอดหม่องใกล้ๆปาก
ครับผม มื้อนี้ก็มาฮอดที่พักที่เซาแล้วครับ มาสรุปผลงานครับผมมื้อนี้ เจอไปห้ารังคือเก่าครับผม โกโก้น้อยกินไปแล้วรังน้อยหนึ่งครับผม อยู่นู่นแหละครับ อีกรังหนึ่งดึงออกมาแล้วมันบ่มีครับ เลยปล่อยไว้หั่น อาทิตย์หน้าจั่งไปเบิ่งใหม่ครับผม
สรุปผลงาน
นี่ครับ ได้รังขาวๆสวยๆครับผม น้ำมันบ่มีครับผม แต่ว่ารังนี่งามมากมากเลยครับ นี่ รังนี้ก็งามครับผม
นี่งาม
มีน้ำด้วยหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ฮังนี้ฮังล่าสุดเลยครับ ที่ถืกต่อย
นี่ รังนี้ครับผม รังนี้ครับ คนเลี้ยงงัวเพิ่นบอกให้ไปเอาครับผม เพิ่นเจอไว้ว่าซั่น แสดงว่าเพิ่นโดนแล้วล่ะครับ ผมขึ้นไปว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ครับ
โดน
โดนแล้ว สอง ก็จะเอาได้โดนไปห้าแม่ครับต้นตัวนี้นะ
คนไทยก็โดนครับ
โกโก้โดนไปตัว <laughs> ครับ ติดค้างกับแม่นติดเบ้าตาครับผม นี่ครับ แต่รังแก รังแกครับผม แต่รังใหญ่ครับผม อยู่ในต้นมะขามเทศเอายาก
ฝ่ามือ
แต่มีน้ำอยู่นิดนึงครับผม พอได้หวานอยู่ แต่ว่ารังแกแน่อยู่ครับ หรือมื้อนี้ก็ได้มาสามรังครับผม กินไปรังหนึ่งก็บ่เอาอีกรังหนึ่งเป็นห้าคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยไปดูใหม่ครับผม น้ำมันท่วมพอดี สำหรับคลิปนี้อาจจะขอจบคลิปไปซ้ำนี้แหละครับผม ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผมนำในเด้อครับ อาทิตย์หน้าว่าสิไปไสกะจะสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนำแน่ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับโกโก้น้อยเซียนเบ็ดแห่งดอนตูมครับผม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ครับ